ผู้น้อยมาแล้วพี่น้องผู้น้อยมาแล้ว แจกขนมระหว่างทาง
ลบ
เดี๋ยวต่อแถวต่อแถว
ไปยืนร่มก่อนไปยืนร่มก่อน
นี่มายืนนี่มายืนตรงนี้นี่ร้อนร้อนร้อน
เราเป็นแถวลูกเด้อ
ไม่รู้ เคยดูหนังไหม หนังไทยอ่ะเคยดูไหม นี่ ตัวโกงตัวโกง ตัวโกงเคยดูหนังไหมหนังไทยอ่ะ ไม่เคยดูเลยเหรอ
หนังอะไรบอกเราด้วย
โอ้ยเด็กๆจำอุ้ยถ้าใครดูหนังไทยจะจำลุงได้ ขนมขนม ขนมสองอันตัวไหน ไปขอบใจ
ขอบใจลูกขอบใจพี่ ขอบใจลูกขอบใจดินกขอบใจสิ
ขอบใจ ขนมหนึ่ง
เอาได้เอา ขอบใจขอบใจ
ขนมขนมขนม
เอานี่ก็ได้ ขอบใจเลย
เอาไหน
เอาไหนนมนมเอาได้ลูกเอาได้สีเสียเลย
หยิบเลยลูก
ขอบใจเลยขอบใจ
ขนม
เอาไหน
อันนี้มาอันนี้มา ขอบใจ
มา
ตัวเล็กมาก่อนตัวเล็กมาก่อน
ไม่ต้องกลัวลูกเยอะเดี๋ยวลุงหมอให้กิน
คุณหน่อยมา
เธอก่อน
ยัง
เอาไหนลูกเลือกเอา เออฉลาดเลย
เอาอันใหญ่ขอบใจลูกขอบใจสิ
เล็กอีกเอานี่มา
ตัวเล็กมาตัวเล็กมาก่อนเดี๋ยวคนโตรอเด็กๆก่อน
ให้ยายก่อน
มีคนไม่กลัว
เอาตัวไหนลูกเลือกเอา
โอ้โหแบนเต็มเลย
ไอ้นี่รวยแล้วมันเห็นอยู่นี่
เอาเลยเอาเลย
หยิบเอาเลย เอาขนม เอาอีกเนี่ยอันนี้ลูกอันนี้ไหนหน่อย
เอาไหนไหม
ตัวเล็กเข้ามาก่อนตัวเล็ก เอาตัวเล็กเข้ามาก่อนเล็กเข้ามาเลย
คุณนายเข้ามาคุณนายเข้ามา
ได้ทุกคนลูกเดี๋ยวลุง เลือกเอาลูกตัวไหน อยากได้ตัวไหนลูก
เอาไหนลูก
หยิบเลยเอาขนมคุณยายหน่อย อนุญาตขนมให้ยายด้วย เด็กๆเขาไม่หยิบมาลูกคนเล็กมาเล็กมา ตัวไหนลูกหยิบ ที่เอาเลย อ่ะนี่บอกใหญ่
ได้โตไวๆอ้าวเอานมไปด้วย
เอาขนม อ่ะเอาลูก
อันนี้ลูกอันนี้
ไปอันนี้
เอา
หาพี่หาพี่
นี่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 
มาต่อ
ไม่มีมือจะถือแล้วคุณลุง อ่ะเด็กๆคนนี้มา
มาลูกมาลูก
ใหญ่
อันนี้ให้น้องด้วย
ไป
เดินเดินมาเดินมาเร็ว
อ้าว
หมดยังเด็กๆหมดแล้วเนาะ
โอเค เป็นแถวเป็นแถวลูกเป็นแถวเป็นแถว
เป็นแถวแถวแถวหน่อย
เป็นแถวมาทีละคนเด้อ
ผู้ใดเข้าแถวก็ได้เด้อ
ลูกเข้าแถวไป
เป็นระเบียบเป็นระเบียบ
ตัวเล็กได้แล้ว
หยิบเอาหนึ่ง ไหนครับ
เอาเลยเอาเลย
ขนม
ขอบใจเด้อลูกเด้อขอบใจ
โอเค
ขอบใจลุงคนนะขอบใจลุงคนนะขอบใจ
ไหนยิ้ม
เอาไปลูก โอเค หยิบไปลูก
อย่าลืมขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจ
เด้อลูก
มามามา
เอาหยิบอยากได้ไหนหยิบ
ลังเล
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย เอายังไม่หมดเอานมไปด้วยเอานมไปด้วย ไปอย่างเดียวเลยอันไหน
โอเค
นี่ไปด้วย
สุดยอด
หยิบอยากได้ไหนครับ
โอ้ยกินน้อยจังลูกกินเยอะ
เดี๋ยวไปโตนะ
เอาขนมกันสิกินน้อยจังเลย ไหนลูก ต้องกินเยอะผู้ชาย
โอเค มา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 
โอเค
ใจ ขอบใจ
โอ้ยไหวงามเว้ย
ยอดยอด ขอบใจนะลูกขอบใจ ขอบใจนะลูกเด้อ
ครับ เอาสองอันเลยตัวใหญ่เยอะได้โตไว เอาสองอันเลยเอาสองอันเลย เอาสองอันเลยเนี่ยเล็กเอาสองอันเลย
เอาขนมไปด้วยขนมไปด้วย
แถม
ไม่พอเดี๋ยวซื้อไป เยอะร้านค้าเขามีเยอะ
เป๋าเลย
เดี๋ยวเอาอีก
ร้านค้ามีเยอะ
เอาแค่นั้นเดียวเอาลงกัน
เสีย เอาไหนลูกเอาของเดียว
เอาขนมด้วย ด้วยครับ ยัง มีไหมเหลือ
ใช่ต้องเอาเบียร์ต้องเอาเบียร์
อ๋อลืมไปลืมไปลืมไป
ไอ้นี่ไอ้นี่
เอออันนี้วางอันนี้วาง เหลือ ให้
ให้
เออ
ให้เด็ก
อ๋อ โอเคครับขอบใจ
โอ้โห
โอ้ยลืมกดเอาใหม่เอาใหม่ลืมกด
มันเป็นทริปสั้นๆ แต่มากมายไปด้วยความระทึกความตื่นเต้น ในแต่ละสถานที่แต่ละบ่อนที่ได้ไปทุกคนก็มานอนอยู่หลวงพระบางหนึ่งคืนเนาะ2มื้อในการท่องเที่ยวหลวงพระบางได้ไปที่ตาดกวางซีเนาะสถานที่งามๆน้ำตกตาดที่ขึ้นชื่อลือซาของหลวงพระบางเลยหลังจากนั้นก็ ตอนเช้ามื้อถัดมาพวกเราก็ได้ไปใส่บาตรอยู่ใจกลางเมืองหลวงพระบางเนาะ ขึ้นพระธาตุภูซีชมเมืองหลวงพระบางในยามตอนเช้าๆพี่น้องงามหลายแล้วก็ได้กินอาหาร ที่เป็น signature ของหลวงพระบางโดยเฉพาะคือเอาะลามและแจ่วบองทุกคนได้กินเว้าคำเดียวว่าแซ่บพี่น้องหลังจากนั้นพวกเฮาเนาะ IIPP ทางครูคิวพวกเฮาก็ได้เดินทางมาที่วังเวียง เนื่องจากว่าทริปเฮาสั้นพี่น้องพวกเฮาไปบูรกูล2เนาะไปบูรกูลเก้าแล้วก็ ไป อันนั้นพี่น้องไป adventure ไปอัน ขี่คายักเนาะขี่เรือคายักลองลงตามแม่น้ำซองพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยเห็นวิวข้าง แม่น้ำสองฟากฝั่งพี่น้อง สุดยอดเนาะเห็นบอลลูนลอยขึ้นเทิงอากาศ และกิจกรรมหนึ่งที่ ครูคิวไปแล้วแบบอยากเฮ็ดหั้นนะพี่น้องแล้วก็ทีมงานของครูคิวคือ FC ของครูคิวเพิ่นไปเพิ่นก็ประสงค์อยากจะเฮ็ดสิ่งนี้คือกิจกรรมในการแจกพี่น้องเนาะกิจกรรมในการแจกพวกเราก็ได้แวะแจกขนม นมเนยให้กับน้องๆที่อยู่ตามข้างถนนข้างทาง ตามสถานที่ที่ไปท่องเที่ยวพี่น้องถือได้ว่าทริปนี้เป็นทริปที่สั้นแต่มากมายไปด้วยความสุขมากมายไปด้วยประสบการณ์แล้วก็ เหตุการณ์ระทึกใจหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะคือมันฝังใจมันแบบ คิดฮอดยามใดก็ยังตื่นเต้นยังอยากไปอยู่หั้นนะพี่น้องหวังว่าคงจะมีโอกาสได้ไปอีก <laughs> ต้องขอขอบอกขอบใจทีมงานอ้ายวันไซอ้ายอัดเพิ่นหลายๆเนาะที่พาไปเล่นไปเที่ยวในครั้งนี้แล้วพบกันใหม่ทุกคน สบายดี
เอาไหนลูกเลือกเอา โอ้ยฉลาดเลย
อันใหญ่
ขอบใจลูกขอบใจ